วันนี้วันดีนะคะ ขึ้น4ค่ำวินายักษ์จตุรถี ลูกค้าสั่งลาดูทองคำเศรษฐีพันล้านจำนวน 1,000 ลูกกล้วยตากอบน้ำผึ้งจำนวน
และ
108 กล่องให้ทางบิวนะคะ
และ
จัดเตรียมโต๊ะของถวายณศาลพระพิฆเนศที่เซ็นทรัลเวิร์ให้วันนี้บิวพามาดูเบื้องหลังการจัดเรียงขนมนะคะ
ค่ะ
กว่าจะขึ้นรูปขึ้นทรงมาได้นะคะโอ้โหใช้เวลานานมาก อันนี้ยังไม่นับรวมกับระยะเวลาที่ทำขนมนะคะ ประมาณ 5 วัน การที่เราจะทำขนมให้เรียงขึ้นมาเป็นชั้นๆนะคะ ต้องค่อยๆจัดทีละลูกให้ชิดๆกันนะคะ ไม่ให้มีระยะห่างเลยนะคะนี่ค่อยๆจัดเรียงขึ้นมานะคะ ใช้สมาธิขณะที่เรียงนะคะ
ใน
ก็จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรครูบาอาจารย์ แล้วก็องค์เทพเทวาทุกพระองค์ณเทวาลัยไปด้วยนะคะ ให้ลูกค้านำไปขอพรแล้วสำเร็จผลดังหวังดังใจปรารถนา ขอให้ขนมนี้เป็นขนมที่เฮงที่ปังนะคะ ช่วยให้ลูกค้าขอพรสำเร็จ ลูกชายกลับมาจากโรงเรียนพอดีนะคะ มากอดแม่เติมพลังให้แม่ก่อน แล้วก็มาจัดเรียงขนมกันต่อค่ะนี่ขึ้นมาสูงแบบเป็นชั้นๆ แบบนี้นะคะ เรียงให้ชิดกันนะคะ ขนมลาดูทองคำของทางร้านนะคะทำมาจากแป้งถั่วเนยกีนมผงกระวานอัลมอนด์บดแล้วก็เม็ดมะม่วงบดค่ะ ทาด้วยผงทองคำที่เป็น food grade สำหรับทำขนมนะคะ สามารถทานได้ค่ะ ขนมทางร้านมีทั้งหมด 17 สูตรนะคะ แต่ที่ขายดีแล้วก็นิยมที่ลูกค้าชอบมากก็จะเป็นลาดูเนยทองคำนะคะ อย่างเช่นเซตนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งบูชาบิวมาหลายครั้งมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเวลาไปขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ ก็จะบนพระองค์ท่านด้วยลาดูทองคำจากเทพมงคล 999 ค่ะ